วิธีใช้กฎแรงดึงดูดกับความสัมพันธ์นะคะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก่อนอื่นเราต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนว่าเราต้องการอะไรนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรายังไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร เราก็จะไปโฟกัสในสิ่งที่เราไม่ต้องการอยู่นั่นแหละนะคะ แล้วกฎแรงดึงดูดเนี่ยเวลาที่เราให้พลังงานกับอะไร มันก็จะยิ่งขยายขยายเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างเช่นเรื่องความสัมพันธ์ใช่ไหมคะเราไม่ชอบคนเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราไม่ชอบคนที่บ้างาน เราไม่ชอบคนที่อะไรที่เราไม่ต้องการอ่ะ เราก็จะไปขยายขยายอย่างนั้น แล้วเราก็บอกว่าทำไมเราต้องเจอคนแบบนี้ มันเหมือนเป็นการโฟกัสเพิ่มมากขึ้น ทีนี้นะคะเราจะมีเวิร์กช็อปให้ทุกคนลองใช้นะคะ ในการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์โดยใช้กฎแรงดึงดูดก็คือ ลองเอากระดาษออกมานะคะ แล้วก็เขียนในสิ่งที่คุณชอบกับไม่ชอบแบ่งออกมาสองฝั่งใช่ไหมคะในเรื่องของความสัมพันธ์สมมุติว่าคุณต้องการผู้ชายสมมติตอนนี้คุณกำลังโฟกัสว่าฉันไม่ต้องการผู้ชายเจ้าชู้ แล้วคุณก็ยิ่งเจอแบบนั้นซ้ำๆใช่ไหมคะก็ลองเขียนออกมาว่าไอ้สิ่งที่คุณไม่ต้องการคือผู้ชายเจ้าชู้ไอ้ส่วนที่ต้องการคืออะไรผู้ชายรักเดียวใจเดียวเห็นไหมคะมันจะมีแบ่งเป็นสองขั้วสิ่งที่ต้องการกับไม่ต้องการ ทีนี้คุณจะเริ่มชัดเจนขึ้นว่าอ๋อไอ้สิ่งที่คุณต้องการโฟกัสอะคือฝั่งที่คุณต้องการจริงๆไม่ใช่สิ่งที่คุณไม่ต้องการสมมติคุณไม่ชอบผู้ชายบ้างานใช่ไหมคะทำไมต้องบ้างานทำไมต้องทำแต่งานอะไรเงี้ยแล้วก็มีปัญหาทะเลาะกับคนในครอบครัวอะไรเงี้ยก็ลองโฟกัสว่าคุณต้องการคนที่มีเวลาให้อะไรอย่างเงี้ยลองเขียนมันออกมา อะไรก็ตามที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ แล้วคุณจะเข้าใจกับตัวเองก่อนว่าอ๋อไอสิ่งที่ฉันต้องการเนี่ยคือสิ่งนี้นะคะ แล้วเราจะเริ่มเบนความสนใจไปที่สิ่งสิ่งนั้นนะคะ เพราะว่าอะไรก็ตามที่เราให้ความสนใจ เราจะยิ่งขยายเราจะยิ่งมองเห็นเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่มีใครไม่สามารถที่จะ คือกฎจักรวาลกฎแรงดูดนะคะ เวลาที่เราบอกว่าเราไม่ต้องการสิ่งนี้แล้วเราก็ยังไม่สามารถที่จะไม่มองเห็นมันได้ใช่ไหมคะเหมือนที่เราโฟกัสรถสีแดงบนถนนทำไมรถสีอื่นก็มีเยอะแยะเป็นต้นเป็นมีเยอะแยะบนท้องถนนแต่ทำไมเราถึงต้องเจอแต่รถสีแดง เพราะว่าเรากำลังให้การโฟกัสเรากำลังให้ความสนใจนะคะ ทุกๆอย่างก็เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่รถสีแดงเพราะฉะนั้นวันนี้พอในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ลองเขียนมันออกมาว่าไอ้ฝั่งที่ฉันต้องการคืออะไรนะคะ ฝั่งที่ไม่ต้องการคืออะไร แล้วคุณจะได้เริ่มมองหาทีนี้นะคะ เวลาที่คู่ชีวิตของคุณนะคะเขามีเวลาให้นะคะเขาให้ความใส่ใจนะคะเขาแสดงออกอะไรมาในสิ่งที่คุณชอบจริงๆอ่ะคุณจะได้ไปให้คุณค่ามันนะคะ คุณจะได้ให้เขาเรียกว่าอะไรคุณจะได้ขอบคุณ คุณจะได้แสดงอาการในสิ่งที่คุณได้รับมันอ่ะนะคะ เวลาที่คุณต้องการมันแล้วคุณมองหาไปในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเนี่ยแล้วคุณจะเริ่มมีปฏิกิริยาในการที่จะแสดงออกไปนะคะ ส่วนมากทุกคนจะมีความดีใจใช่ไหมคะที่ได้แบบนั้นนั่นแหละนะคะ มันก็จะเป็นผลสะท้อนกลับนะคะ เวลาที่คุณให้อะไรออกไป คุณก็จะได้กลับมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณก็คือ เริ่มจากการเขียนมันออกมา อะไรที่ต้องการกับไม่ต้องการนะคะ แล้วคุณจะเริ่มชัดเจนกับตัวเองเพิ่มมากขึ้น แล้วไปโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ แล้วคุณมองหามันจะมองเห็นค่ะ มันจะเริ่มขยายใหญ่ขึ้น ไม่เชื่อลองทำดูค่ะ กับวิธีการนี้นะคะเวิร์กช็อปนี้นะคะ ลองทำดูค่ะนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์กฎแรงดึงดูดนะคะ ก็มาติดตามที่เพจนี้เลยค่ะโค้ชนิดหน่อย Relationship Expert สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ